ชีวิตที่อิสระ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2567 เป็นปีที่ชีวิตผมอิสระแล้ว เหตุเพราะว่าผมลาออกจากงานแล้วนะครับ ผมถึงได้จั่วหัวว่าชีวิตอิสระแล้ว เมื่อชีวิตเราอิสระแล้ว เรามีอิสระที่จะคิด ที่จะทำ ที่จะเรียนรู้ บนโลกใบนี้อีกมากมาย ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะผมเชื่อว่าบนโลกใบนี้ มีสิ่งมากมายให้เราได้เรียนรู้ ไม่มีวันจบสิ้น ผมพูดแค่เรื่องเดียวในวันนี้ ก็คือเรื่องที่ผมจะกลับไปทำ ก็คือเรื่องการทำนา การปลูกข้าว เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว ผมคิดว่าตลอดทั้งชีวิตนี้ ผมก็เรียนรู้จากเขาได้ไม่หมด ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ในเมื่อบรรพบุรุษของเรานั้นพาทำมาแต่ดั้งแต่เดิม จวบจนปัจจุบันนะครับ แม้ว่าวิธีการทำนามันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วก็ตาม แต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่า การทำนายุคปัจจุบันนั้น เราพึ่งระบบทุนมากเกินไป ทำให้ชาวนาพึ่งตนเองไม่ได้นะครับ ทำไมผมถึงได้พูดแบบนั้น เพราะชาวนามีหุ้นส่วนเยอะมาก นะครับ ก่อนที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ ชีวิตที่เป็นอิสระจะเห็นว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีขาวนะครับ และเดี๋ยวผมจะทำพื้น หลังคลิปให้เป็นสีดำนะครับ มาเล่าต่อนะครับ ชาวนา มีหุ้นส่วนเยอะมาก เอาตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ เรายังไม่พูดถึงเดี๋ยวผมจะตัดตอนแล้วก็เวียนวนมาจนถึงเกี่ยวข้าวอีกนะครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จ ข้าวก็ขายหมด ขายแล้วก็เอาไปใช้หนี้ เอาไปใช้ จิปาถะเลย นะครับที่ เราไปพึ่งระบบทุน นะครับ พอถึง ช่วง ฤดูกาล ทำนาใหม่ในฤดูกาลปีถัดไป ชาวนาก็เริ่ม หลายคนเริ่มพึ่งระบบทุนเหมือนเดิม เริ่มตั้งแต่ พันธุ์ข้าว ปัจจุบันนั้น มีไม่กี่เจ้าไม่กี่คนไม่กี่ครัวเรือนที่ เก็บพันธุ์ข้าวไว้ทำเอง นะครับ ส่วนใหญ่มักจะขายทิ้งหมดจนลืมนึกถึงพันธุ์ข้าวนะครับ ส่วนที่สองพันธุ์ข้าว มันใช้ เยอะมาก เพราะ เราใช้วิธีหว่านแห้ง แล้วเราต้องหว่านแบบทีมาก เหตุที่ต้องหว่านที เพราะ เราไม่ต้องการให้หญ้า มันขึ้นมา ข้าวจะต้องมากกว่าหญ้านั่นเอง อันนี้คือ เป็นแนวความคิดหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมได้ไปสอบถาม ชาวนาหลายๆคนแล้วได้คำตอบเดียวกันก็คือแบบนี้นะครับ ผมเคยถามว่า แล้ว ไม่ต้องหว่านถี่คือหว่านห่างๆได้ไหมจะได้ไม่ต้องใช้พันธุ์ข้าวเยอะ ก็ได้คำตอบว่า อาจจะได้แต่ว่าหญ้า จะขึ้นเร็วมากขึ้นเต็มเลย นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้จาก พี่น้อง ที่ทำนาอยู่ในยุคในปัจจุบันนี้นะครับ หุ้นส่วนถัดไป คือรถไถ ยุคปัจจุบันนั้นเราไม่มีใครหรอกที่มาไถนาเองนะครับ มีแต่จ้างรถเขาไถกันทั้งนั้นนะครับ รถไถเอาไปแล้ว พันธุ์ข้าวเอาไปแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีพันธุ์ข้าวเอง เราก็ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวมานะครับ หุ้นส่วนที่เป็นคนขายพันธุ์ข้าวเขาก็เอาไปแล้วนะครับ หุ้นส่วนรถไถเขาก็เอาไปแล้วนะครับ โดยที่ชาวนายังไม่รู้เลยว่า การทำนาในฤดูกาลนั้นๆเนี่ย มันจะได้ผลหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่เราแบ่งกำไรให้หุ้นส่วนไปหมดแล้วนะครับ หุ้นส่วนแรกคือพันธุ์ข้าว หุ้นส่วนที่2คือรถไถ หุ้นส่วนที่3ถ้าเราหว่านเองไม่ได้ เราก็ต้องไปจ้างเขาหว่านนะครับ เขาเอาไปแล้วนะครับ หุ้นส่วนที่4ปุ๋ย เรื่องปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเท่าที่ผมได้รู้มานะครับ ปุ๋ยหุ้นส่วนเขาก็เอาไปแล้วนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เพราะราคามันสูงกว่าข้าว ไม่น้อยกว่าเท่าหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าข้าวกระสอบละ500 บาท ปุ๋ยราคา 1,000 บาท อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าไหมครับ แล้วเราก็ต้องจ่ายเข้าไปก่อนนะครับ นี่หุ้นส่วนที่4นะครับ หุ้นส่วนที่5ถ้าเราไม่หว่านปุ๋ยเอง เราก็จ้างเข้ามาหว่านอีกนะครับ หุ้นส่วนที่หว่านปุ๋ยเขาเอาไปแล้วนะครับ หุ้นส่วนที่6ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง คงหนีไม่พ้นเท่าที่ผมเห็นนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง หรือว่าไม่งั้นก็ไปตัดข้าว ตัดยอดข้าว ตัดหญ้านะครับ เอาไปแล้ว หุ้นส่วนที่6ก็เอาไปแล้วนะครับ หุ้นส่วนที่7เมื่อถึงหน้าเกี่ยวข้าว ก็ต้องจ้างรถไถ ตรงนี้ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ รถไถ ขอโทษครับ รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเนี่ย มันเกี่ยวได้เร็ว แรงนะครับ ยุคปัจจุบันเขาเกี่ยวข้าว ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ต่างจากสมัยก่อน เวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยใช้เวลา 3-4 เดือนเลยนะครับ เราเกี่ยวข้าวจนถึงกุมภามีนาก็มี นะครับ นั่นคือสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนั้นใช้รถเกี่ยวแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ ผลเสียที่ได้จากเกี่ยวข้าวด้วยรถนะครับ ก็คือเมล็ดพันธุ์มันร่วงเยอะมาก นะครับ สังเกตเห็นว่าพอ ฤดูฝนมาก่อนที่จะเกี่ยวก่อนที่จะไถเนี่ยมันก็จะมีเมล็ดข้าวงอกขึ้นมาเต็มทุ่งนาเลย ที่ผมเคยเดินดูเคยเดินสังเกตนะครับ หุ้นส่วนเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวเอาไปแล้วนะครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้อง จ้างเขาบรรทุกรถจ้างรถบรรทุก จ้างรถขนข้าว ไปอีกนะครับ หุ้นส่วนค่ารถบรรทุกก็เอาไปแล้วนะครับ ที่เหลือเอาไปขาย คือเอาข้าวไปขาย โรงสี ก็เอาไปอีกนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็ตรงจุดนี้นะครับ เกษตรกรหรือชาวนาผลิตข้าวมาทั้งปี ไม่สามารถที่จะกำหนดราคาขายเองได้ โรงสีเขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น แม้ว่าจะถูกหักนู่นหักนี่ เราไม่มีทางที่จะ ไป ไม่เห็นด้วยกับเขาได้เลย เขาไม่งอ ไม่ขายก็ไม่ต้องขาย นะครับนี่คือเรื่องเศร้านะครับ ชาวนาถูกกดขี่ข่มเหงผมพูดแบบนี้นะครับ หุ้นส่วนเอาไปหมดแล้วนะครับขายข้าวได้ราคาตามที่โรงสีเขากำหนด เหลือเท่าไหร่เอาไปใช้หนี้ธกส.นะครับ ทุนหมดแล้ว ในปีนี้ไม่มีทุนเหลือแล้วเพราะว่า ไปจ่ายธกส.ก็ยังไม่พอเลย นี่คือวงจรการทำนาที่ผมเห็นในยุคปัจจุบัน ทำไมผมหยิบยกเรื่องนี้มาพูดนะครับ ก็ตอนแรกผมก็บอกแล้วว่า เฉพาะเรื่องการทำนาอย่างเดียวเนี่ยมีเรื่องให้ผมต้องไปศึกษาและเรียนรู้ มากมายก่ายกองไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นนะครับ เพราะผมมองแล้วถ้าเกิดว่าไปทำนาเหมือนอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ทำไปก็ติดลบทำไปก็ติดลบแล้วเรายังทำอยู่เหมือนเดิมอีกเหรอ ดังนั้นเนี่ยผม ก็เลยคิดว่าจะกลับไปหาวิธีการใหม่ๆ ส่วนจะเป็นวิธีการแบบไหน ก็ต้องดูหน้างานเมื่อผมกลับไปบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมลางานออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังกลับไปอยู่บ้านไม่ได้ เพราะผมต้องรอให้ลูกเรียนจบชั้นม.1 ก่อนนะครับ สอบให้เสร็จก็ประมาณ กุมภาหรือก็ต้นมีนาประมาณนี้นะครับ ผมถึงจะกลับไปบ้านได้นะครับ ถึงตอนนั้นผมถึงจะได้เริ่ม ไปศึกษาและเรียนรู้ในทุ่งนาว่ามันมีอะไรยังไงแบบไหน และผมจะทำยังไงต่อไปนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหน ฝากเพื่อนๆ ติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับ หวังว่า คลิปนี้คงจะ กระตุกต่อมคิดเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทำอย่างนั้นผิด ไม่ได้บอกว่าทำอย่างนั้นถูกนะครับ เพียงแต่ว่าจุด ที่เราจะกลับไปทำนั้น เราจะทำแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ